สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีนะคะ วันนี้ครูมายก็จะมานำเสนอ Canva นะคะ ในการ สร้างงานกราฟิกนะคะ ที่สามารถที่จะตกแต่งงานให้สวยนะคะ แล้วก็แปลกตานะคะ แล้วก็ทำด้วยวิธีการง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะทำ รูปภาพที่เราเรียกว่า pop out นะคะ ออกมาจากในกรอบนะคะ ซึ่งมีวิธีการทำง่ายๆนะคะ เรามาลองทำกันดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่ทุกคนจะเริ่มใช้งานแบบนี้นะคะ ต้อง เข้ามาด้วย Account ที่เป็น Canva Pro นะคะ Canva แบบฟรียังไม่สามารถที่จะสร้างภาพแบบที่เป็นปรุนะคะ หรือตัดขอบอย่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันดูเลยนะคะ อันนี้คือรูปแบบของ การทำงานด้วย Canva Pro นะคะ เราสามารถที่จะตัดพื้นหลังออกได้ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เราก็อาจจะไปหารูปจากในเครื่อง หรือรูปจากใน Canva ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็คลิกรูปนะคะ กดเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากมาวางในพื้นที่ตรงบริเวณตรงกลางได้เลยนะคะ รูปนั้นก็จะถูกอัปโหลดลงมาไว้ใน คลังของที่เก็บรูปเรานะคะ ก็คืออยู่ในแท็บที่ชื่อว่าอัปโหลดนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะกลับมาเลือกดูได้นะคะ และถ้าเกิดรูปเยอะนะคะ อย่างเช่นที่ครูมายทำเนี่ย รูปเยอะๆเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกรูปนะคะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เก็บงานนะคะ เพื่อที่จะให้ในการค้นหาเนี่ยได้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใน Canva Pro นะคะ สามารถสร้างโฟลเดอร์ได้นะคะ เราก็ไปที่ ด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกลักษณะ รูปเหมือนกับโฟลเดอร์นะคะ และเราก็ทำการเก็บรูปพวกนั้นนะคะ ไว้ตามโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะคะก็จะย้ายรูปเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่เยอะๆนะคะ รูปภาพในช่องอัปโหลดนี้ก็จะเยอะด้วยนะคะ คราวนี้พอเราได้รูปแบบนี้มาแล้วนะคะ และเราก็จะไปหาตรงองค์ประกอบนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น element นะคะ เราจะไปหาภาพที่เป็นลักษณะเหมือนกับท้องฟ้าทุ่งหญ้าแล้วก็มีก้อนเมฆนะคะ อันนี้จะสามารถที่จะ เอานำภาพนะคะ ใส่ลงไปในนี้ได้นะคะ ถ้าเราหาไม่เจอตรงนี้นะคะ ให้เราพิมพ์คำค้นว่า กรอบนะคะ พิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลย นี่นะคะ ก็จะมาแล้วนะคะ กรอบรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะคะ เราอยากได้รูปแบบไหนนะคะ มีทั้งวงกลมวงรีนะคะ เราเลือกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นำภาพนะคะทำภาพที่เราต้องการนะคะนำไปวางไว้ในกรอบได้เลยนะคะนำไปวางไว้ในกรอบได้เลย และเราดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกจะเห็นได้ว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกนะคะ จะเห็นได้จะเห็นภาพทั้งหมดนะคะ ถ้าเราคลิกเฉยๆจะไม่ได้นะคะ ต้องดับเบิลคลิกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยับนะคะ หรือขยายภาพนะคะ ในที่นี้ครูมายจะทำให้เหมือนกับว่าเราออกมานอกกรอบนะคะ เราออกมานอกกรอบแบบนี้เราก็จะขยายให้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ ออกมานอกวงกลมนะคะ แล้วก็กดแบบนี้นะคะ ภาพมันก็จะขยายมาให้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่อัปโหลดอีกครั้งนะคะ แล้วก็นำภาพเดิมมาค่ะนำภาพเดิมมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาซ้อนทับนะคะ ซึ่งภาพเดิมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาตัดนะคะ ไดคัตเอาแต่ เอาแต่ตัวของเราเองนะคะ วิธีการเราก็ไปที่เลือกที่รูปก่อนนะคะ ไปที่ Effect นะคะ ไปที่ Effect แล้วเราก็ไปใช้เครื่องมือ อันนี้นะคะ เครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ ซึ่ง <coughs> ใน Canva Pro นะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าใน Canva Free เนี่ยยังไม่ยังไม่ให้ใช้ได้นะคะอพอเราเลือกตัดขอบแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพที่ไดคัตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเห็นรายละเอียดมากๆเลยว่าเขาเก็บรายละเอียดได้คมชัดมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปวาง ซึ่งเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ มันวางพอดีไหมนะคะ ให้ไปที่เราเลือกที่รูปอยู่นะคะ ให้ตอนนี้เราขยับขยับได้นะคะ มันจะได้แบบว่าไม่เกินพื้นที่ให้เราควบคุมมันได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เราไปที่ด้านบนนะคะ แถบของรูปให้ไปเลือกตรงนี้นะคะ โปร่งใสนะคะ เราอยากให้เห็นแบบจางๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะวางภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะนะคะ โปร่งใสแล้วนะ เอาเอาให้แบบว่าพอจะเห็นรางๆนะคะ แล้วเราก็ขยับนะคะ แต่อย่าให้มันไปลงแบบนี้นะ ถ้าลงแบบนี้มันจะไปแทนที่กันนะคะ เราก็อาจจะใช้ลูกศร arrow นะคะ ปุ่มลูกศรเนี่ย ให้มันครอบคลุมนะคะ หรือวางให้มันอยู่ครอบคลุมกับตัวรูปที่อยู่ในวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ ไปเลือกโปร่งใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดันเปอร์เซ็นต์มาให้เต็มเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เราจะให้เขาอยู่ข้างในแล้วก็ลบออกไป ก็เหมือนกับว่า รูปของเราออกมานอกกรอบนั่นเองนะคะ เราเราเรียกอันนี้ว่า pop out นะคะ pop out ก็คือรูปออกมานั่นเอง ก็คือเป็นรูปสองรูปซ้อนกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะสามารถที่จะใส่ขอบเพิ่มเติมนะคะ ให้ไปไว้ข้างหลังนะคะ เราเลือกขอบนี่นะคะ เลือกเส้นและรูปร่างนะคะ เนี่ยตรงนี้เส้นและรูปร่างก็จะมีรูปร่างหลายแบบ เลือกนำไปไว้ข้างหลังสุด เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เพื่อที่จะให้ภาพนั้นดูสดใสดูเด่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ภาพที่ เหมือนกับว่าเราออกมานอกกรอบแล้วนั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราอาจจะไปหาอาจจะเป็นกรอบที่ออกมาจาก ในทีวี แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพนี้ก็บางคนก็ไปหารูปจากใน Canva ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ รูปคนเป็นรูปนี้เราก็เอาเข้ามาไว้ในนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้อง ปรับขนาดของรูปนะคะ ให้ ใหญ่เกินกรอบออกไปนะคะ แล้วเราก็ เรียกรูปเดิมขึ้นมานะคะ เรียกรูปเดิมขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันจางๆ เพื่อที่จะ มาซ้อนกับรูปแรกนะคะว่า มันตรงไหมนะคะ ระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเอาไปแทนที่แล้วเนี่ย มันจะไปทับกับรูปเดิมนะคะ ต้องให้มันโผล่ออกมาจางๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขยับอยู่ในตำแหน่งที่ทับกันสนิทนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปเลือกโปร่งใสแล้วก็ให้เต็มพื้นที่นะคะ เลือกเอฟเฟกต์ลบพื้นหลังออกได้แล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เลือกประเภทรูปนี้เลือกแบบ พี เอ็น จี นะคะ แล้วก็เลือกหน้านะคะ หน้าแล้วก็เลือกพื้นหลังแบบโปร่งใสนะคะ เพื่อที่จะให้เป็น พี เอ็น จี แบบโปร่งใสนะคะ อ่า ก็จะได้ภาพนี้นะคะ ซึ่งพอเรานำไปวางในงานของเรา เราจะนำงานนะคะ มาวางใน ในงานของเรานะคะ งานที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ไปดูที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ แล้วเราก็ลากมาวาง ก็จะได้ภาพที่เหมือนกับทะลุออกมาจากจอนะคะ เราก็เอาไปประยุกต์ออกแบบนะคะ เพิ่มเติมสวยงามนะคะ แปลกตานะคะ ตรงนี้ออกมา ปรับใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ได้แนวทางในการทำภาพแนว pop out แล้วนะคะ ใครที่ติดขัดตรงไหนนะคะ ที่จะสอบถามในเรื่องของการสร้างงานด้วย Canva นะคะ สามารถส่งข้อความมาได้ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอฝากติดตามช่องครูมาย ปานทิพย์ ดอนขันไพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ